สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง NNAM Channel นะคะทุกคน วันนี้น้ำจะมาเล่นเกมเกี่ยวกับเกมผจญภัยค่ะ ซึ่งไม่เคยเล่นมาก่อน เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูกันนะคะ ชื่อเกมว่า Hold me closer กอดฉันไว้ใกล้ๆค่ะ ชื่อเกมอะไรแปลกๆเฮ้ไปเริ่มกันเลยค่ะมาแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย มันก็ต้องแบบถ้าภาพสมจริงกว่านี้จะดูดีมาก อันนี้ก็ถือว่าเกือบสมจริง ใคร เขาสามารถทำให้ลูกอันนี้เป็นสีแสงได้ แสงสีได้ โอ้ ทำไมรูปร่างแบบเป็นคนนะ แต่ว่าหน้าเหมือนหมาป่าใช่ไหม
อือฮึ
อ๋อเขาให้ทำตัวเดิน อันนี้เป็นตัวเราใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
แล้วเราจะเดินไปไหนเนี่ย ทำให้ลูกอันนี้เป็นสีเหรอ หรือยังไง
เดินไปทางขวา
เกมอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ อ้าว เดินไปแค่อยู่หน้าบันไดเอง อ๋อ อันนี้ คุณเป็นเทพเจ้าหรือเปล่า อ้าว
จิตสำนึกไง
เหรอ
ตามเขา แรง
โอ้ เฮ้ย มันเหมือนแบบอะไรสักอย่าง แค่แบบเดินไปที่บันไดนิดเดียวเองนะเมื่อกี้ บ้านพังผุหมดเลย เธอมีจิตวิญญาณอะไรเนี่ย เฮ้ย มานี่ก่อน ไปไหนอีก นี่ไง ต้นไม้โคตรใหญ่อะ เขาจะให้เราตามอันนี้ตามอะไรไปคะทุกคน อ๋อ โดด ซ้ำ เขาให้เราตามไปทำไมอะ อุ้ย เสียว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 จังเลย ตกลงไปนี่จะตายไหมทุกคน โอ้โห นะคะ อยากรู้ว่าทำไมหน้าเราเป็นหมาป่าอย่างนี้
ใส่หน้ากากไง
เอาไปไหนเนี่ย
ลงล่างเนี่ย
เอ้า จะไปไหน
โดดขึ้นบน มาตรงนี้
เอา เล่นอะไรของเราเฮ้ย เราต้องไปไหมอะ
ไม่ต้องไปหามันก็วิ่งหนีวิญญาณผีอันนี้เป็นวิญญาณ
อ๋อตัวดีใช่ไหม
น่าจะประมาณ เกมวันนี้มันเกี่ยวกับพวกผีวิญญาณ
อ๋อ
โอ้
อุ้ย ถ้าตกลงไปตายไหมเนี่ย
ก็เจอนั่นแตกไง
อุ้ยนี่ไงตรงนี้มันจะตก
โดดโดดเอาไปใกล้ๆแล้วโดด
ให้เริ่มใหม่เหรอทีนี้ใช่ไหม แล้วเราจะผ่านไหม
ค่อยๆไป
เราจะผ่านไปได้ไหมรองเท้าก็ไม่ใส่ หรือใส่อยู่
ใส่สีส้มไหม
เหรอ บอกนะ ดู ไปได้ไหม เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยเกือบไม่รอดนะนี่ ไปไหนต่อไปไหนต่อทุกคน น้ำก็ขอโทษด้วยนะที่เล่นไม่คล่องเท่าไหร่เพราะน้ำก็เพิ่งเล่นนะคะ โอ้ยยิงไก่เฉยอุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไร ทุกคนมันคืออะไรคะ Oh my gosh อุ้ยสวยอ่ะ มันเหมือนแบบ โอ้ ภาพเหมือนแบบคนยืนอยู่เลยอะตอนเราโอบอะ อุ้มลูกเหรอ Oh my god เหมือนกันเดียบเลย เฮ้ยได้ลูกที่สองอีกแล้วอ๋อ เขาจะให้แบบเราตามหาแบบไอ้สีทองทองอะสุดท้าย
นี่นะ
แล้วทีนี้ก็เอามาใส่ ลูกที่แบบ ไม่มีแสงไฟให้มันมีแสง ถ้าแสงครบแล้ว ถ้าแสงสีครบแล้วจะยังไงต่ออะ น้ำอยากรู้ทุกคนอยากรู้ไหมคะ ไม่อยากรู้ก็ต้องอยากรู้แล้วค่ะ ให้เราไปเหมือนเดิมใช่ไหม โอ้แต่ครั้งนี้ทำไมมีรถให้อะ แล้วขี่ได้ไหมเนี่ย โอ้ เฮ้ย เขาไม่ได้ให้เราขี่หรอ ให้เราทำอะไรอ่ะ อ๋อให้ข้ามตรงนี้ แต่มันก็จะเป็นด่านใหม่ไปเรื่อยๆนะทุกคน อะไรอะ เขาจะให้เราผลักใครคะ อ๋อ นี่ไง ผลักคนนี้นี่เอง พูดผีปีศาจใช่ไหม sorry ด้วยนะ เฮ้ย ไปเร็ว มาเร็วค่ะ เฮ้ย ตัวนี้ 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 เฮ้ย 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ย โอ้ลมโจ เอาใหม่ค่ะทุกคน ดู ดู เฮ้ย นี่ นี่ ไปนะ ฉันไม่อยากยุ่งกับเธอ เฮ้ย ไปไม่ได้อะ
ภาคแบบ สมจริงสมจริงแบบ ทอเพศเว้ย
ผลักเหรอ โอ๊ย แพ้ผี มันเหมือนแบบเราจะไปเข้าร่าง บางทีนะ เขาจะให้เราไปตรงไหนอ่ะ อ้าว
ลงล่าง
ลงล่างมาแล้ว อันนี้เราต้องต่อสู้กับปีศาจใช่ไหม ทำไมมันเยอะจังทุกคน ทางนี้ก็มี ข้างล่างก็มี ไม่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  โอ้โห โคตรเยอะ โอ้ my god อย่าวิ่งตามฉัน โห ถ้าเจอแบบนี้ของจริงนะ สลบตั้งแต่ตัวแรกแล้ว น้ำ วู้ฮู้ เราไม่ได้แล้ว เราถึงที่จุดหมายแล้ว ตัวอะไรใหญ่ๆ <laughs> ดีนะไม่โดดมาใส่ฉัน มาอีกแล้ว โห เสียงเพลงมันเลงสุดซึ้งจังเลย เสียงเพลงแล้วก็แบบท่าอุ้มลูกแบบนี้ ครั้งนี้ก็จะเป็นรูปสีทองแบบอ่านหนังสือให้ลูกฟังนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้นี่ยืนอุ้มลูก เกมอะไรกันแน่เนาะ ได้อีกแล้ว เหลืออีกลูกนึง หุ้ยหน้าก็จะเปิดแล้วทุกคน เหลืออีกลูกนึงน่าจะเปิดให้เลยมั้งเนี่ย เฮ้ยหน้าเราจะเปิดแล้ว เราจะไม่ได้มีหน้ากากหมาป่าแล้ว บ้านก็พังไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย ไปกันเลยทุกคน ดูว่าเราจะเจออะไรอีก อยู่ โอ้ จะไปทางไหนอ่ะ ข้างล่างมีเต็มไปหมดเลย ถ้าเราโดดลงไป อย่านะอย่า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  เฮ้ยเฮ้ยเราต้องใช้ความเร็วนะทุกคน เราต้องเร็วอ่ะ โอเคผ่านมาได้ เฮ้ยอันนี้ทำไมมันสีแบบเนี้ย เฮ้ยกอดเราแล้วเราก็ได้เริ่มใหม่ <coughs> เจ็บคอทุกคน โอ้ตกตายอีกแล้ว เมื่อไรจะผ่านเนี่ย เฮ้ย อย่านะ เหมือนแบบสะกดจิตเราหรืออะไรอะ ผีตัวนี้ไม่เหมือนตัวอื่นอะ เราต้องลงล่างเหรอ ลงล่างไปเอานั่นสิใช่ไหมทุกคน เอ้า เดินตามด้วย